เราเปิดเตาแก๊สตั้งน้ำรอเลยนะครับ ใช้หม้อซึ้งนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูปลากับส่วนประกอบกันครับ ส่วนประกอบของเราก็มีท่านี้มีขิง ซอยมีขิงหั่นแว่น ต้นหอมซอยขึ้นช่าย นะครับแล้วก็น้ำซอส ซีอิ๊วขาวที่เราจะทำการนึ่ง ปลาเก๋านึ่งซีอิ๊วของเราตอนนี้ พร้อมแล้วเราก็ดำเนินการต่อ ผลงานปลาตัวเมื่อเช้า ที่เราได้มาจากสดๆจากทะเล นี่ก็เสร็จเรียบร้อยเป็น ปลาเก๋านึ่งซีอิ๊ว เลิศรส เดี๋ยวเราจะให้ นักชิมมันลองชิมดูว่าสดขนาดไหนเรื่องอร่อยเราไม่ต้องถามถึงนะ อร่อยแน่นอน